อันนี้ก็งามพี่น้อง บ้านพักริมโขง โอ้ บ้านใหม่เพิ่นเฮ็ดงามจังเนาะ โอ้ย ฝีมือนะ สุดยอด สวยงามพระราม 8 โอ้ แต่ละหลัง แต่ละหลังรีสอร์ทนะ อยู่ริมตาฝั่งโขงพี่น้อง ตะวันกำลังจะเริ่ม โอ้ มันเริ่มตกดิน มันตกดินไปแล้ว ตะวันนะ ตะเว็นนะ โอ้ย อันนี้ระเบียงมาให้นั่งเบิ่งริมโขงพี่น้อง ออนซอนไฮ่ ออนซอนรีสอร์ทแถวนี้นะ โอ้ย โอ้ย อยากมานอนพัก อยากมานอนเล่นซิวๆ แต่ว่าเฮาบ่ได้นอนจักเทื่อ เฮามีแต่ไปแล้วก็กลับ โอ้ มีร้านอาหารริมฝั่งโขงพร้อมนี่นะ นั่งชมบรรยากาศเนาะ ดีเก่งนี่นะ ริมตาฝั่งโขงพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็คลาสสิกดีจังนี่นะ คือจั่งโรงเตี๊ยมอยู่ประเทศจีนแท้ปะ เป็นไม้นะพี่น้อง เป็นไม้ มีทั้งข้างล่างข้างบน พุ้นนะ โอ้ย สุดคลาสสิก นั่งชมวิวครับผม มีเปลด้วย มีชั้น 1 ชั้น 2 มืดแล้วเว้ยพี่น้อง นี่ร้านหลวงพระบางนี่นะ ก็มีชื่อมีเสียงต่อร้านนี้ก็ได้พี่น้อง ฮิมตาฝั่งโขง มืดแล้ว แต่บรรยากาศก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนมืดก็ได้ พุ้นนะ เพิ่นนั่งกินกันอยู่ริมตาฝั่งโขง อุ้ย มีความสุขเก่งเนาะ ว่าอยู่ระเบียงพี้ก็มี ขี่จักรยานก็ขี่อยู่ แถวนี้ก็สิเป็นแบบไม้เก่าๆ เนาะพี่น้อง เป็นบ้านเก่าๆ โอ้ บรรยากาศดีเก่ง เฮือนยายบับพาว่าซั่น โอ้ บับฟ้าคาเฟ่ โอ้ กำลังสิปรับปรุงใหม่วะนี่นะเนาะ ปูพื้นใหม่ เฮือนยายบับพา จุดเช็คอินอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง จุดเช็คอินอีกที่หนึ่ง แต่ว่ามันมืดแล้วครับ มันมืดแล้ว มืดแล้ว โอ้ พี่ตะโคนพี่น้อง โอ้ มืดแล้ว แต่บรรยากาศก็ดีอีกแบบหนึ่งครับผม พุ้นนะ
บรรยากาศก็ดี คนก็รูปหล่อเนาะ
สวยงามพระราม 8 ครับผม
หันมาทางนี้หน่อย หล่อไหม
หันไปทางพี่ตะโคนก่อนครับ พี่ตะโคนครับ พี่ตะโคนครับผม ครับ ครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับผม พี่ตะโคน พี่น้อง พี่ตะโคน กุ้งลิง กุ้งลิง
ถ่ายให้เร็วลูก
ถ่ายกับพี่ตะโคน
ถ่ายเลย
หม่องเช็คอินอีกหม่องหนึ่งครับ นี่นะ สถานที่สาธารณะว่าซั่น เขาเจ้าก็มานั่งกันหลายก่อนนี่พี่น้อง มืดแล้ว มืดแล้ว แต่ก็บรรยากาศดีครับ ครีเอเตอร์ก็มาถ่ายหลายก่อนนี้นะ ก็จะเห็น
แบกกันตาย
ตะวันตกดินอยู่บริเวณนี้ แต่ตอนนี้มันตกไปเรียบร้อยแล้ว คนนะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยงามพระราม 8 เหมือนกันครับผม ก็ไต้ไฟหุงอามตามก็งามบ่พี่น้อง เมืองเชียงคาน บ้านพักแต่ละหลังคืองามแท้วะเนาะ โอ้ เพิ่นก็ทุ่มทุนสร้างจังเด้อเนาะ แต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ย สร้างแข่งกันละเนาะ หลังใดงามคนก็พักหลาย สวยงามพระราม 8 จ้ะ